ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันที่16มิถุนายนพุทธศักราช2566ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จนตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง 200,000 คนเข้าไปแล้วนะครับนะเอาละคอนเทนต์นี้ก็เป็นการเอา นะครับวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนไปอยู่ในเรือนไหนจะเกิดเหตุอะไรก็ว่ากันไปแต่เราใช้วิชาไพ่เทพฮินดูมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะตอนนี้ก็จะมีอาจารย์เปิ้ล นะครับนะรับทำประกัน นะครับทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัคคีพรบประกันรถยนต์ประกันสุขภาพ มีเกือบทุกอย่างมีเกือบทุกแบรนด์ นะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับก็คือผ่อน 0% 6 เดือนนะครับนะอาจารย์เปิ้ลคือใครอาจารย์เปิ้ลก็คือเป็นอาจารย์นะครับที่สอนวิชาโหราศาสตร์กับอาจารย์นี่แหละทุกวันเสาร์นะครับสอนทั้งเบื้องต้นและก็สอนทั้งพยากรณ์ นะก็สอนร่วมกันมานี่แหละนะครับและโปรโมชั่นของเดือนนี้สำหรับใครทำประกันชั้นหนึ่งอาจารย์เปิ้ลก็จะดูดวงให้ฟรีนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลได้เลยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีเมถุนจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระพุธ นะครับเราจะเรียกว่าตนุ นะครับตนุเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเกิดเหตุเรื่องนั้นจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ว่าดาวอะไรตั้งรับก็ว่ากันไป อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันนะเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์อะไรก็ว่ากันไป ก็ต้องบอกเลยนะครับนะในช่วงของวันที่18นะมิถุนายนนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลย เรากลับบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่า นะครับตนุเป็นเกษตราธิบดีนะครับคำว่าตนุเป็นเกษตราธิบดีจะส่งผลนะครับให้ความสามารถของตัวเราเองเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันจะอยู่ในจุดที่มั่นใจ ดาวพุธเป็นดาวสื่อสารเป็นดาวคำพูดเป็นดาววาจานั่นหมายถึงว่าในช่วงนี้เวลาจะพูดอะไรยังไงเนี่ยมันจะมีน้ำหนักคนจะฟังจะขอความช่วยเหลือจะขอความอนุเคราะห์อะไรยังไงราบรื่นสะดวกโยธินถือว่าดีงามนะอีกภพเรือนหนึ่ง พันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์หลักทรัพย์ถึงตัวนะครับคำว่าหลักทรัพย์ถึงตัวนั่นหมายถึงว่าก็จะเป็นช่วงที่เราอาจจะนะครับข้องแวะนะครับกับที่ทำงานเยอะข้องแวะกับที่บ้านเยอะหรือเข้าไปพัวพันหรือผูกพันเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะครับเพื่อให้เราก่อร่างสร้างตัวนะแต่ช่วงนี้จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องอะไรค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะสามารถแปลสภาพหลักทรัพย์เข้าไป นะครับแก้ปัญหาทำนู่นทำนี่ให้กับ ครอบครัวกับญาติพี่น้องกับวงศาคณาญาติหรือเข้าไปบริหารจัดการเรื่องหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นให้มันเจริญก้าวหน้าก็ว่ากันไปถือว่าดีเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะได้ไพ่พระศิวะ นะครับ ไพ่เนี้ยเขาเรียกเป็นไพ่นิ่ง เขาว่าไพ่นิ่งเนี่ยนะครับบางครั้งถ้าเป็นในเรื่องของ สิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาเนี่ย เขาไม่ให้ตอบโต้ เขาให้นะครับคิดพิจารณาถึงสาเหตุถึงปัญหาต้นตอของปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดมีคนมาบิดเบียนเรื่องของหลักทรัพย์หรือ ของคนที่บ้านเขามีเรื่องยุ่งๆหรือญาติพี่น้องอะไรก็สุดแท้แต่เราอย่าดำเนินวิถีชีวิตแบบขาดสติ ต้องคิดให้รอบคอบเพราะตัวท่านเองนั่งสมาธินะครับแล้วก็มีแสงรัศมี นั่นเป็นการบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องของการตัดสินใจของเราเนี่ยจะเกิดจากองค์ความรู้นะครับจะเกิดจากสติสัมปชัญญะนะเราจะไม่ทำอะไรที่มันผีผามไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะครับในมุมเดียวกันนะครับถ้าเป็นในเรื่องของหลักทรัพย์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองหรืออะไรเราก็อย่าเพิ่งโลภ เราก็อย่าเพิ่งตาโตนะให้ลองดูซิว่าทำไมคนเขาถึงอยากได้สินค้าผลิตภัณฑ์บ้านรถที่ดินของเรามันเกิดจากอะไรบางทีมันได้เวอร์ นะจากราคาเท่านี้ขึ้นมา 4-5 เท่าอย่างเงี้ยนะพอเห็นปุ๊บตาโตเลยอ่ะบางทีมันอาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นคุณก็ต้องใช้นะครับสติ พิจารณานะครับอย่างรอบคอบและคุณก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะครับในวิถีชีวิตของคุณช่วงนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะคือไพ่มาเตือนแบบต้องใช้สตินะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่นะครับต้องตรงมาตรงไปชัดเจนนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะครับนะ ดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะครับคนสนิทคนใกล้ชิด เพื่อนก็มาอีกแล้ว นะญาติเมื่อกี้ญาติมาแล้วนะอันนี้เพื่อนมาอีกแล้ว นะครับเพื่อนในตำแหน่งราชาโชคด้วยนั่นก็หมายความว่านะครับจะเข้ามาตั้งแต่วันที่15ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:50 น.นะครับคำว่าสหชามาถึงตัวเราได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนนะครับจะได้รับสิ่งดีๆนะครับนะจากพี่น้องจากเพื่อนฝูงจากคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับนะนำเรื่องดีๆนำโอกาสนำสิ่งดีๆมาให้เรา นะแต่อย่าลืมนะ ใบเมื่อกี้บอกแล้วว่าได้ไพ่พระศิวะ นะครับอย่าโลภต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน นะครับตอนนี้ทั้งเพื่อนทั้งญาติพี่น้องนำสิ่งดีๆมาให้เราเนี่ย นะเราก็ต้องพิจารณานะครับดำเนินไปอย่างถูกต้องนะครับเพราะคำว่าสหชะเนี่ย มาถึงตัวเนี่ยเปรียบเสมือนเรามีดี เรามีสิ่งของที่คนเขาต้องการเหมือนเราเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยคนก็จะมาต่อคิวซื้อกันเป็น100 คน20 คนเนี่ยความหมายของคำว่าสหชะถึงตัวเนี่ยเหมือนเรามีสิ่งที่เขาต้องการอยู่ในมือโอ้โหแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคคือแบบซื้อแบบไม่คิดอ่ะนะได้แบบเป็นกอบเป็นกำอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะก็ยินดีด้วยกับชาวราศี เมถุนนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงแหมเนื้อหอมเหลือเกินมีแต่คนแวะเวียนเข้ามาหาดูซิ โอเค แต่ต้อง ตีเนียนนะ อย่าแสดงอาการกระโตกกระตากนะอย่าทำให้เขาเห็นว่าเราเองรู้สึกอะไรยังไงให้เก็บซ่อนความรู้สึกนะครับไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง อยู่เป็นนะครับวางตัวถูกนะครับมีเชิงนะได้อะไรมาก็อย่าแสดงสีหน้าอาการเห็นไหม ตัวเองเนี่ยทำเป็นเหมือนไม่สนใจ เอาผ้าเนี่ยมาบังแต่แววตานี่ชำเลืองมองทุกเหตุการณ์เลยนะว่าเราจะได้อะไรยังไงคือความคิดนี่คิดอะไรทุกอย่างแต่ไม่แสดงออกเหมือนเป็นลักษณะแบบอมภูมินะทำให้คู่ตรงข้ามหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ย คาดการไม่ถูกว่าเราคิดอะไรยังไงเพราะหน้าเรานิ่งเห็นไหม หน้าเรานิ่งเลยนะนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยคนเข้ามาหาเยอะแยะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปอย่าแสดงอาการกระโตกกระตากนะทำเฉยๆทำนิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนั้นแหละจะให้คุณกับดวงชะตาเขาจะจับไก่เราไม่ได้เขาจะไม่รู้ว่าเราคิดอะไรยังไงนะจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยจะให้คุณกับเรานะครับนะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษเนี่ยโหนี่ดีเยี่ยม ดีงาม นะแปลว่าลาภะ โชคลาภความสำเร็จสิ่งที่เราปรารถนาอะไรที่มันง่ายๆอะไรที่มันราบรื่นอะไรที่มันสะดวกโยธินยกให้ลาภะเขาเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพอรินะ อริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคแปลว่าหนี้สินแปลว่าความอึดอัดใจแปลว่าความไม่สบายอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวเรามาดูกันราภะไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎเราจะเรียกว่าราภะไปกระดุมพระ โหอันนี้คือแบบว่าสุดยอดของสุดยอดเป็นนาทีทองเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุน นะครับลาภะมากระดุมพระก็แสดงว่าเป็นคนที่โชคดีเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองการเงินการทองนี่ราบรื่นสะดวกโยธินไปไหนมาไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับมันจะมีเหตุให้เราเองเนี่ยมีความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินการทองในลักษณะต่างๆอันเนี้ย ถือว่ายินดีด้วยนะครับลาภะนะครับกับเงินทองโอ้โหไปอยู่ในภพดีเรือนดีอันนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะประสบผลสำเร็จนะครับนะในลักษณะต่างๆนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญเหลือเกินเราอะ มีดาวนะครับพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีก็จะออกในลักษณะที่ว่าดาวเจ้าเรือนอริ ไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็แสดงว่าในลักษณะของการเงินการทองบางครั้งมันก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลังถ้าเป็นกาลกินีนะเราจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องเงินก็ต้องตั้งงบอ่ะเวลาจะทำอะไรยังไงอย่าตามใจตัวเองนะครับให้ตั้งงบไว้นะมางานนี้นะครับตั้งงบไว้เท่านี้มางานนู้นตั้งงบไว้เท่านู้นนะครับไม่ใช่ว่าตามใจฉันถ้าตามใจฉันเนี่ยอันนี้มีปัญหาแน่นะครับนะ ถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินเดี๋ยวเรามาดูเรื่องไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับผมโอ้โหนะส่วนใหญ่ก็จะประสบผลสำเร็จนะจะเป็นลาภะมากระดุมพระมากกว่า นะครับจะส่งผลนะครับให้เราประสบผลสำเร็จนะครับทำอะไรยังไงนะก็สามารถที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จได้อย่างราบรื่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับอันเนี้ยถือว่าเป็นไพ่ที่เปิดทางที่สุดแล้วนะพบเรือนก็ดีลาภะไปกระดุมพระได้เงินแน่นอนนะพอได้พระพิฆเนศก็เลยส่งผลนะครับให้ตัวเราเองเนี่ยเหมือนมีบัฟเพิ่มนะครับทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองอย่างแบบราบรื่น ง่ายๆสะดวกสบายก็นะครับยินดีนะครับกับชาวราศีเมถุนด้วยที่คุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องเงินเงินทองทองนะครับในลักษณะประมาณนี้สำหรับคนที่นะครับมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็อาจจะนะครับ คิดหาเหตุผลต้นเหตุว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เงินทองเรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเพราะ องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จใช่ไหม นะครับพอคนที่เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเนี่ยนะก็ต้องรู้ว่าอะไรคือเหตุทำให้เราได้เงินอะไรคือเหตุที่ทำให้เราเสียเงินนะเมื่อเราพิจารณาได้แล้วเข้าไปแก้ไขก็จะทำให้เราเองเนี่ยเป็นคนที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือออมนะแต่เราต้องหาให้สาเหตุให้ได้ว่าเราทำยังไงก็สุดแท้แต่ให้มีรายได้มากกว่ารายจ่ายถ้าทำได้คุณรวยแน่นอนแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็เหมือนคนทั่วๆไป คือรายรับน้อยกว่ารายจ่ายอันนี้แหละคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้คนเราเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังนะถ้าเราพิจารณาได้ก็ประสบความสำเร็จสำหรับท่านที่มีสายยานองค์พระพิฆเนศ นะครับก็สวดมนต์บูชานะครับคุณก็อาจจะได้อะไรดีๆนะครับนะให้เงินทองมากมายนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองแฟนผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยให้คุณกับชาวราศีนะครับเมถุนยังดีเยี่ยมเลยหนึ่งเลย ได้คู่สัญญาเป็นโชคเป็นลาภนะนั่นก็หมายความว่าทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงที่เกี่ยวเรื่องของนายหน้าตัวแทนนะครับที่มีการเกี่ยวข้องกับผู้อื่นเนี่ยจะทำให้เกิดเงินเกิดทองมีปฏิสัมพันธ์มีการร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะจะทำให้เราเองเนี่ย โชคดีนะครับในเรื่องของรายได้ตัวแทนเงินทองอะไรก็ว่าไปสำหรับคนโสดที่เกี่ยวเรื่องของความรักนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของเราเองเนี่ยเป็นคนที่ได้เงินได้ทองจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนสัญญาหรือแฟนอยู่เนืองๆนะช่วงนี้คุณก็จะได้มาแบบราบรื่นนะครับก็จะได้มาแบบสบายๆนะแต่ต้องไม่เป็นการลักินีนะถ้าเป็นการลักินีก็อดนะแต่ถ้าเกิดเป็นทักษะที่ดีเนี่ยถือว่าเฮงเลยนะครับก็ต้องบอกว่า ชาวราศีเมถุนก็จะเป็นช่วงที่ได้รับผลประโยชน์จากคู่สัญญานั่นแหละนะครับก็ถือว่าโอเคคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเนื้อหอมมีคนมาขายขนมจีบเยอะอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วเป็นคนที่ มีศักยภาพด้วยมีเงินมีทองมีความเพียบพร้อมด้วยเพราะว่าเป็นแบบดาวพฤหัสไงดาวพฤหัสเป็นดาวอุดมสมบูรณ์นะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนการงาน นะครับการงานเป็นลาภะก็จะเป็นช่วงที่นะครับเราเองเนี่ยขยันหาทรัพย์นะกัมมะลาภะแล้วนะครับช่วงนี้จะหาทรัพย์ง่ายนะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็จะราบรื่นค้าขายก็ขายดี นะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันจะราบรื่นคำว่ากัมมะลาภะเนี่ยนะคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็ถือว่านะครับ ประสบผลสำเร็จอย่างง่ายดายนะในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะและดาวพฤหัสเวลาโยกหลังเนี่ยเขาเรียกว่าโยกหลัง คำว่าโยกหลังก็แสดงว่านะครับลงทุนน้อยได้กำไรมากก็คือใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญการเนี่ยแหละนะครับตีเป็นมูลค่าแล้วก็ได้เงินได้ทองไม่ต้องไปลงทุนเหมือนอย่าง ต้องไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคนที่มีลา พฤหัสเป็นลาภะเนี่ยจะได้อะไรมาง่ายๆคนเขาจะให้มาแบบ นิยมชมชอบแต่ไม่ได้แบบชู้สาวนะได้มาในลักษณะเขาชื่นชมในผลงานเรานะนับถืออะไรประมาณนี้นะก็ถือโอเคนะทั้งดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดินดีทั้งดาวเจ้าเรือนการงานเดินดีได้ตำแหน่งราชาโชคก็เลยส่งผลให้ชาวราศีเมถุนนะครับเป็นหนึ่งในอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยในช่วงของเดือนนี้อีกสักหนึ่งเดือนนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งความมั่นคงไพ่เต่า นะครับเขาเรียกว่าพระนารายณ์อวตารมาเป็นเต่าเพราะตอนนั้นมีการกวนเกษียรสมุทรและปรากฏว่าเขาพระสุเมรุจะล้มท่านก็เลยแปลงเป็นเต่าไปคอยค้ำจุนนะครับนั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมถุนคุณมีเกณฑ์นะครับนะที่จะได้รับ การช่วยเหลือนะครับจากครอบครัวนะครับจากแฟน นะคอยผลักดันสนับสนุนให้เราเองเนี่ยมีโชคลาภมีความสำเร็จเนี่ยไพ่ใบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนั่นแหละ นะครับจะประสบความสำเร็จเกิดจากความสามัคคีของคนที่บ้าน ของคู่ครองของแฟนนะการงานจะประสบสำเร็จก็เกิดจากการสามัคคีนะครับของคนในองค์กรในบริษัทอะไรประมาณนี้นะคือมีการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกัน นะความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะปรากฏขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า คนในองค์กรหรือบริษัทแข่งดีแข่งเด่นมันจะไม่ตอบโจทย์กับไพ่ใบนี้นะไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกว่า จะเกิดจากความสามัคคีนะการทำงานเนี่ยนะครับ ที่เข้าขากัน ที่เข้าใจกันนะครับนะสอดคล้องกันเนี่ยจะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับไม่ต้องไม่มีใครขัดนะถึงจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความมั่นคง นะครับนะอ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีตุลเราจะเรียกว่าปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับการริเริ่มนะอีกภพเรือนหนึ่ง ในราศีพฤษภนะเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบัง ไม่เปิดเผยกักขังจองจำนะจำกัดบริเวณนะหรือต่างถิ่นแดนไกล ก็ต้องบอกว่าการที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย ไปสถิตกับดาวอังคารที่มาจากเจ้าเรือนลาภะนะและไปสถิตในเรือนการเงินนะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสินค้าผลิตภัณฑ์ก็ขายได้เป็นเทน้ำเทท่านะมันแบบได้มาเรื่อยๆได้มาแบบว่าทีละเล็กทีละน้อยแต่มันได้มาแบบไม่ขาดสายนะเพราะปุตตะเนี่ยแปลว่าเล็กๆน้อยๆ นะถ้าเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ก็เป็นสินค้าที่ขายดีขายไว นะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดก็ต้องบอกแล้วว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นช่วงที่โดดเด่นมากเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นอิทธิพลจากดาว พระศุกร์ นะครับกับดาวพระอังคารที่ให้คุณและเขาเป็นคู่มิตรกันด้วยส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าอันนี้ยินดีด้วยเลยนะแต่สำหรับท่าน ที่มีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีอันนี้เรามาระวังนิดนึง เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศ มาสถิตอยู่ในเรือนการเงิน นะถ้าเป็นกาลกินีหรือสัมพันธ์กาลกินีอันเนี้ยนะครับเรื่องของการเงินการทองก็อาจจะเสียหายได้นะครับจะลงทุนจะทำอะไรไงต้องเช็คให้ดีว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเราดีไหมแต่น่าจะดีแหละเพราะดาวพฤหัสเด่น นะก็น่า ประมาณว่าอย่าประมาทแล้วกันนะเวลาจะทำอะไรอย่าด่วนได้ นะคิดให้ถี่ถ้วนเพราะตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ว่าเป็นที่ต้องการของคนนะครับทั้งพันธุทับรักทั้งสหชาติทับรักเนี่ย อะไรต่างๆสิ่งดีๆเนี่ย มาส่งเสริมให้หมดนะแค่เราอย่าประมาททำอะไรให้มันรอบคอบก็จะไม่มีปัญหานะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ปังปุริเยกันเลยทีเดียว นะเขาเรียกไพ่ยามานะคือไพ่ใบนี้เนี่ยมาเตือนในลักษณะที่ว่า ทำให้มันเป็น ตรงมาตรงไปอ่ะนะไม่ซิกแซก นะครับก็จะปลอดภัยนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่พญายม นะครับพญายมราชเนี่ยตัดสินคดีความว่าคนนี้จะขึ้นนรก นะครับคนนี้จะลงนรกนะหรือคนนี้จะขึ้นสวรรค์ นะเป็นการบ่งบอกว่าสิ่งที่เราทำนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับถ้าซื่อสัตย์สุจริตไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดมีลักษณะยัดไส้ไม่ตรงมาตรงไป นะครับอันเนี้ยนะครับจะทำให้เราเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเงินไพ่ตรงนี้มาเตือนในลักษณะของความซื่อสัตย์มากกว่านะเพราะอย่าลืมว่าดาวอังคารอีกภพเรือนมาจากราศีพิจิกมาจากอริที่แปลว่าอุปสรรค ดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนการเงินนั่นหมายถึงว่าชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผย เทาๆมืดๆค้ำๆนะทีเนี้ยไพ่มาเตือนในลักษณะของไพ่พญายมนะครับมันก็จะเป็นบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของเคราะห์กรรม เวรกรรมตามทันถ้าทำไม่ดีอันนี้ ก็ต้องบอกว่าจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลยนะครับเราลองสังเกตดูนะเราเคยสังเกตไหมว่า ช่วงหลังเนี้ย นะครับตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายมาทับในลัคนาราศีเมษเนี่ย นะแล้วดาวมฤตยูเนี่ยที่เมื่อก่อนอยู่เนี่ยนะครับ7 ปีเนี่ย นะ สิ่งที่ผิดอะไรต่างๆไม่มีใครมองเห็นนะเพราะดาวมฤตยูซ่อนไว้ไง ซ่อนไว้ซุกไว้ใต้พรม นะเห็นผิดเป็นชอบนะเห็นชอบเป็นผิดนะครับอะไรประมาณนี้นะแต่ลองสังเกตดิตั้งมฤตยูย้ายไป ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีเมษ ขุดคดีต่างๆเป็นว่าเล่นเลย นะเดี๋ยวข่าววันนี้ออกเรื่องทุจริตข่าวเรื่องนี้ออกในเรื่องนู่นนี่นั้น เรามีความรู้สึกว่าดาวเนี่ย พฤหัสช่วงนี้แรงมากสำหรับดวงเมืองนะก็คือตั้งที่ราศีเมษใช่ไหมสุภะมาทับลักษณ์นะ สิ่งที่ถูกต้อง จะเกิดขึ้นสิ่งอะไรที่มันซุกใต้พรมสิ่งอะไรที่มันไม่ดีสิ่งอะไรที่เป็นชนะติดหลังนะ ต้องรีบ ทำให้มันถูกต้องเพราะดาวพฤหัสจะเล่นงานตรงนี้ไปจนถึงนะครับเดือนเมษาปี67เลย เดี๋ยวจะมากันเป็นอีกละลอกละลอกละลอกมากันชนิดที่ว่า Amazing เลย นะครับและยิ่งชาวราศีเมถุนเนี่ยได้ดาวพญายมราชอยู่ในเรือนการเงินนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณเข้าไปข้องแวะกับสิ่งที่มันไม่ดี คุณก็มีเกณฑ์ที่จะถูกขุดคุย นะไพ่มาเตือนนะไพ่พญายมปกติไม่ค่อยออก นะนานๆจะออกทีนะแต่เมื่อออกแล้วเนี่ยยังไงต้องฟังท่านหน่อยนะครับนะก็ไพ่คำเตือนประมาณนี้นะครับเอาละเรามาดูกันต่อ นะครับ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ นะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีแล้วในพื้นดวงของคุณไม่มีดาวอริมรณะวินาศตั้งรับในราศีกุมในดวงเดิมคุณนะ ดาวพระเสาร์อยู่ล้นๆเข้าไปอย่างนี้นะ คุณจะมีความสำเร็จ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมด้วย แล้วพอมีพระราหูท่านถึงยกบ้านนี้ให้พระราหูอยู่ นั่นก็หมายว่าถ้าเป็นทักษะที่ดีแล้วในราศีกุมไม่มีดาวเจ้าเรือนอริมรณะเดิมตั้งรับ คุณจะประสบผลสำเร็จจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคิดอ่านประการใดก็มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง นะแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ช่วยไม่ได้ นะจะกลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของกรรมะ ผู้ใหญ่ให้โทษ นะไม่ช่วยเหลือนะครับหรือมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป นะครับจากเคยเอ็นดูเราก็ไปเอ็นดูคนอื่นแทนจากที่เคยช่วยเหลือเราทุกอย่างก็พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ นะแล้วก็จะถูกบูลลี่ถูกคนทำนู่นทำนี่เอาเป็นว่าทำให้เราไม่มีความสุขนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ยุ่งๆนะต้องหาโอกาสทำบุญแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์เลยนะถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะต้องทำบุญบูรณะนะครับวัตถุโบราณพวกวัดเก่าๆสมัยอยุธยานะเป็นหลักร้อยปีขึ้นไป นะ ซ่อมบำรุงสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรก็ทำไปแก้เคล็ดนะหาโอกาสทำบุญตักบาตรให้พระเสาร์นะครับสัก10 ครั้ง เอาเฉพาะวันเสาร์นะสัก10 ครั้งแล้วก็สวดมนต์บูชาพระเสาร์ นะขอให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะมันจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดปล่อยปละละเลยนะ โอ้โหอันนี้ยุ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเซลล์ไพ่จะเสริมตัวเรื่องนี้ยังไง นะเอาละส่วนหนึ่งนะครับเกิดจากความใจดี <laughs> ใจดี คิดถึงแต่คนอื่นไม่คิดถึงตัวเองนะอันนี้คือสาเหตุของปัญหาหรือเรื่องยุ่งๆที่ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจนะมรณะสุภะและเป็นกาลกินีแล้วได้ไพ่พระคงคาอย่างนี้แล้วเราก็นะเวลาทำอะไรยังไงนะครับอย่าคิดถึงคนอื่นมากอย่าไปออกรับแทนเขา นะให้ลึกถึงตัวเองให้รักตัวเองถ้าไม่รักตัวเองก็รักครอบครัวนะหันไปดูคนข้างหลังนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไร นะแล้วเวลามีอะไรเนี่ยก็ให้อ้างครอบครัวไว้ซะก่อนนะจะได้ไม่มีปัญหานะเพราะไพ่ใบแรกก็บอกแล้วว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีสติ ไพ่ศิวะบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้ว นะแล้วพอได้พระแม่คงคาเนี่ย นะแล้วมันเกี่ยวกับการช่วยเหลือเนี่ยแสดงว่า รักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะไพ่เนี่ยมาเตือนประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุนทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับฮับฮับเสมอภาคตรงมาตรงไปนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็คิดถึงครอบครัวเป็นหลักนะครับก็จะไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดในมุมดี นะในมุมที่เป็นเดชศรีมนตรีไม่มีดาวอริมรณะตั้งรับเขาเรียกว่าผลดีของเราเนี่ยในอดีต จะมาตอบแทนเราในช่วงนี้นะถ้าคุณเป็นคนตรงเป็นคนซื่อนะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือผลักดันนะครับเป็นอะไรก็แล้วแต่มาคอยป้องกันนะทำให้คุณเองมีชื่อเสียงนะเป็นผลงานที่คุณเคยทำมาในอดีตเพราะว่าพระแม่คงคาอย่างที่เรารู้กัน นะเป็นพระเมตตาค่อนข้างจะมาก นะถ้ามองในมุมดีนะครับท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือบูชาสรรเสริญนะแต่ถ้ามุมเสียก็คือรัก คนอื่นมากกว่านะก็จะประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระราหู ดาวพระราหูอันนี้แจ่มอยู่แล้วนะเขาเรียกภพสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าเนี่ยมาอยู่ในราศีเมษเนี่ยเขาเรียกอยู่ในเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยจบ คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินการทอง นะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงสะดวกโยธินราบรื่นหมดนะเอาอยู่ทุกอย่างนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าอิจฉาเนี่ยราหูเนี่ยน่าอิจฉามากนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเพราะไปอยู่ในภพดีเรือนดีนะและไปกุมกับดาวพฤหัสด้วยซึ่งเป็นดาวปัญญาปัญญาทั้งคู่เลยก็คือมีปัญญาในเรื่องของการหาทรัพย์ขยันในการหาทรัพย์นะครับนะแล้วถ้าเกิดขยันในการเก็บทรัพย์ได้นี่ก็จะรวยแน่นอนนะอันเนี้ยไม่มีปัญหาเลยราหูให้คุณแบบสุดๆนะทำให้เราเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าไพ่จะเสริมไงให้ปังปุริเยโอ้โหเนี่ยเลยย้ำเลยความสนิทสนม นะความเป็นกันเองการเข้าถึงง่าย นะไม่ถือตัวไม่ถือตน นะลูกน้องก็กล้าเข้าหาเห็นไหมเนี่ยบริวารเข้าหาเลยก็แสดงว่าเราเนี่ยเป็นที่รักของทุกคน นะอันนี้ก็ยินดีด้วยถ้าเกิดว่าใครมีนิสัยอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าให้คุณนะครับนะก็ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดจากความสนิทสนมจากผลงานเก่าเนี่ยไพ่สองใบนี้เป็นไพ่เมตตาทั้งคู่เลย นะก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่เคยทำบุญคุณอะไรยังไงกับใครไว้เนี่ยจะได้รับการผลตอบรับในช่วงนี้แหละ นะเขาจะตอบแทนนู่นนี่นั่นถ้าเขามีนะก็ต้องดูด้วยถ้าเกิดเขามีเนี่ยช่วงนี้เขาจะมาตอบแทนนู่นนี่นั่นอะไรเรานะก็ทำให้เราโอเคก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับนะเป็นไพ่ที่ดีเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะ เข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่นะครับสนใจจะทำประกันนะครับก็ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลได้เลยทำประกันชั้นหนึ่งอาจารย์เปิ้ลดูดวงให้ฟรีครับผมเอาละนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ